อืม
งวดที่แล้วถ้าใครจับได้จับถูกก็เข้าเนาะสามหนึ่งทั้งห้าหกเลยเนาะ
ใช่
บนล่างเลยงวดนี้ผมเลยมาตามต่อก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ที่เคยติดตามลุงป๋องเนาะ
เออ อาจจะเลขตัวเก่ามาก็ได้อีก
อืม
เดาว่าเลขห้าอาจจะมาอีก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับลุงป๋อง
อ่า
วันนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาตามเลขแปรปกจากลุงป๋องเนาะ
อืม
งวดที่แล้วถ้าใครจับได้จับถูกก็เข้าเนาะสามหนึ่งทั้งห้าหกเลยเนาะ
ใช่
บนล่างเลยงวดนี้ผมเลยมาตามต่อว่าลุงป๋องแปลปกยังเนาะครับ
เอองวดนี้มันก็เป็นสลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนหมู่บ้าน ท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านท่ามะขาม จังหวัดราชบุรี
ครับ
อืม จังหวัดราชบุรีเนาะทีนี้เขาจะมีรูปผู้หญิงสามคน มีหุ่น หุ่นแล้วใส่เสื้อ ทรงเป็น เสื้อไอ้อันนั้นกะเหรี่ยง
อืม
มีหุ่นสามหุ่น มีขวดน้ำผึ้งหรือเปล่าเก้าเก้าขวด และข้าวแตกงา ข้าวแตกงาก็จะเป็นขนมประจำเผ่ากะเหรี่ยง ใส่งาด้วยตำแล้วเออเป็นขนม
อืม
ขนมท้องถิ่นอ่ะเป็นรูปประมาณนี้รูป
ครับรูปแบบรูปปกฉลากเนาะ
อ่า
ครับประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
นี่เราก็ อืมแล้วก็เขียนตามนั้นเลย
อืม
คกมันก็กลมๆอยู่ละ
ครับ
คกอ่ะ คกกับฝาขวดกับขวด มันก็จะมีขวดจะเป็นสี่เหลี่ยม มันจะมีป้ายข้าวแตกงาเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ไม่มีผู้หญิงสามคน ผู้หญิงก็นามสี่อยู่แล้ว
อืม
ขวดก็สี่เหลี่ยมมีกลม นะครับก็หุ่น หุ่นผมก็ตีเป็นห้าเป็นหก นะครับเป็นห้าเป็นหก นะครับก็เลย อืม จังหวัดราชบุรีเดี๋ยวนะขวดขวดมีอยู่เก้าขวด
ครับ
ใครมากระแปรแล้ว
แปลเลยเนาะ
ประมาณ ศูนย์คือคก
ครับ
คกมันกลมๆแล้วก็สาก สากไม่หนึ่งก็เจ็ด
อืม
อันนี้ก็ขวดมีอยู่เก้าขวด แล้วก็ ห้านี่มาจากหุ่น หุ่นห้าหุ่นหก
หุ่นห้าหุ่นหกเนาะ
พอดีหกเป็นเก้าก็ได้กันเลยเอาเลือกห้ามาใส่
ครับ
สี่คือป้ายสี่เหลี่ยมก็ผู้หญิงก็นามสี่อยู่แล้ว
อืม
มีสามคน ไปสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งเก้าหรือเจ็ดเก้าแล้วแต่
แล้วแต่
ก็แปลประมาณได้ประมาณนี้
แปลแปลให้ ให้เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางอ่า
เป็นแนวทางให้ประมาณนี้
ทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบของงวดที่แล้วเราก็จับ center ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะมีสามหนึ่งสามสี่สามห้าสามสองอะไรไป
อืม
น่าจะมีสามหนึ่งเข้า ก็เหมือนเดิมห้ากับตอนนั้นก็เป็นเก้ากับห้าเนาะ
ครับ
ก็เลยอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่ากลายเป็นเลขเก้าวันนี้
ครับ
รู้สึกว่าแปลคล้ายๆกันขาดขาดเลขสองตัวหนึ่งนะ น่าจะขาดเลขสองตัวหนึ่ง นั่นของเราหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ เออประจำตัดอะไรออกจำไม่ได้ลืมละก็นี่แหละเปลี่ยนไม่เยอะ
ก็เปลี่ยนไม่เยอะก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ที่เคยติดตามลุงป๋องเนาะ
อ่า อาจจะเลขตัวเก่ามาก็ได้อีก
อืม
เดาว่าเลขห้าอาจจะมา
ครับ
คิดว่าเลขห้าอาจจะมา
ครับ
เพราะเขาดึงหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยสี่งวดแล้ววันนี้งวดที่ห้าน่าจะดึงห้ามาอยู่หลักหน่วยอีก
ครับ
แต่ถ้าห้าอยู่หลักหน่วยก็น่าจะประมาณนี้เก้าห้าศูนย์ห้าสี่ห้า สามห้าหนึ่งห้าอยู่ประมาณ
ครับประมาณนี้นะลุงเนาะ
แล้ว ตามหลักการเดิมเราก็จับ center แล้วฉีกคู่เอา
เอาเอาศูนย์เป็น center สี่เอาเนาะ
เออเอาแค่สองตัวมันได้ห้าคู่ก็โอเคแล้วประมาณนี้
ครับครับ
น่าจะประมาณนี้เนาะ
เนาะประมาณนี้คงจะแค่นี้เนาะลุงเนาะ
ครับครับ
ก็ขอขอบคุณลุงป๋องที่มาให้เลขแปรปกกับ เอฟ ซี วันนี้
อืม
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกับเลขแปรปกของลุงป๋องสำหรับคลิปนี้ผมน้อยท่านนำโชค ก็ขอบคุณลุงป๋องสวัสดีครับ